เรารู้ว่าในที่สุดเวลามันผ่านยุคน้ำมันไป ไปยุคของไฟฟ้า จะเห็นว่าใน PTT Station ในปัจจุบันเนี่ยเราจะเริ่มมี EV Charger เข้ามา เรา transition จากปั๊ม alone มาเป็นปั๊มที่มีร้านค้าพัฒนาตัวเองจากการเป็นปั๊มน้ำมันเฉยๆเนี่ยมาเป็น OR Space
มันคืออะไรครับ OR Space
OR Space คือการ transition จากยุคที่ใช้น้ำมันไปยังยุคไฟฟ้า OR Space คือการมาเติมพลังให้กับรถ แล้วก็เติมพลังให้ชีวิต เวลามาชาร์จรถเนี่ยผมก็ต้องหาพื้นที่ไงให้คุณเปอร์ไปใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ระหว่างเติมพลังให้รถอยู่ก็ไปเติมพลังให้ชีวิตในการไปกินกาแฟไปกินข้าวอาจจะไปเดินช้อปปิ้งก็ได้